สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสวนมะเดื่อฝรั่ง Villafigs กันอีกแล้วนะคะ EP นี้นะคะเมย์จะมารีวิวเมล่อนนะคะ ตัวนี้เป็นเมล่อนสายพันธุ์ไทยนะคะ แล้วก็มีชื่อไทยๆว่ามะลินะคะ สายพันธุ์นี้ค่ะ ก็เพิ่งจะสั่งเข้ามานะคะ ตัวนี้ไม่ได้ปลูกเองที่สวน จะลองชิมค่ะ จะลองชิมดูก่อนที่จะเอามาปลูกที่สวนนะคะ น้องมะลิเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเนื้อและกลิ่นนะคะ จะเป็นอย่างไร ตัวนี้เป็นพันธุ์เนื้อนุ่มสีขาวนะคะ เห็นว่าหวานเหมือนน้ำผึ้งหอมเหมือนกลิ่นมะลิ น้องก็เลยมีชื่อว่า มะลิค่ะ breeder เนี่ยก็คือคนไทยนะคะ ลูกนี้มีน้ำหนัก 1.35 กิโลกรัมนะคะ จากสวนพอใจนะคะ ส่งมา เดี๋ยวเรามาผ่าชิมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เนื่องจากเบนไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะผ่าแล้วก็ จะเปิดให้ดูอีกทีนะคะ ผลนี้นะคะ ก็ดูแล้วก็เหมือนว่าจะแก่แล้วนะคะ แต่ยังไม่จัด เพราะว่าถ้าจัดนี้จะต้องเป็นรอยแตกลายงาขึ้นมาตรงขั้วนะคะ ส่วนตูดนี่ก็ เปลี่ยนสีชัดเจนแล้วว่าแก่แล้วนะคะ ตัวนี้ วันที่ตัดนะคะ ก็คือวันที่ 8 ตุลาคม 2566 นะคะเนี่ย วันนี้ที่อัดวิดีโอก็คือ วันที่ 14 ตุลาคม 14 ตุลาคม 2566 ก็จากวันที่ตัดมาวันนี้นะคะ ก็ 8 9 10 11 12 13 14 7 วันนะคะ 7 วันแล้ว เหมาะสมละ เพราะว่าเป็นเนื้อนุ่มนะ เนื้อนุ่มต้องบ่มนานๆ นานก็คือประมาณ 5-7 วันแหละกำลังดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ก็คือขนส่งอะค่ะ จานจะส่งมาอยู่ที่เวลา 5 วันเลย เนื่องจากใช้ขนส่งเอกชนยี่ห้อหนึ่งนะคะ จะไม่รวดเร็วเหมือน ไปรษณีย์ EMS อันนี้จะไวค่ะ แค่ 2 วันก็จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไส้ยังดีอยู่ไหม หรือว่าล้มไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ผ่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แทนแทน โอเคค่ะ ไส้ยังไม่ถือว่าล้มนะคะ ยังไม่ถือว่าล้มเท่าไหร่นะคะ แค่มีความนุ่ม ออกมาเฉยๆนิดหน่อยนะคะ ยังติดอยู่ดี โอ้น้องมะลิ ตรงนี้นะคะ ขอวางไว้ก่อน เนื้อขาวเลยนะคะเนี่ย เนื้อขาวเปลือกออกจะเป็นแบบกึ่งกึ่งเทา กึ่งกึ่งเทาเทาเขียวเขียว นี่นะคะ ยังดีอยู่เลยนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติ ดมกลิ่นแล้วก็วัดความหวานกันค่ะ ตอนนี้ก็คือขูดเม็ดออกแล้วนะคะ นี่เลยเนื้อขาวเลยค่ะ เนื้อขาวโสเหมือนกลีบดอกมะลิเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือหั่นไว้แล้วนะคะ 3 ส่วนในการจะเทสวัดก็คือจะวัดตรงกลางนะคะ เนื้อช่วงกลางผลแล้วก็จะเนื้อช่วงกลางชิ้นนะคะ เปลือกบางนะคะ เปลือกค่อนข้างบาง เดี๋ยวจะชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ตอนนี้ ก็ มีกลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆเลยล่ะ แล้วก็หวานเลยล่ะค่ะ อาจจะมีติดกรอบบ้างนะคะ ไม่ถึงกับนุ่มละมุน ถ้านุ่มละมุนอาจจะต้องไว้อีก หลายวันกว่านี้นะคะ แต่ว่าหอมเลยค่ะ หอมขึ้นจมูกมาเลย เดี๋ยวเราจะเทส ความหวานกันนะคะ ตอนนี้ค่าในเครื่องวัดบิกคือ0แล้วนะคะ 0แล้ว เดี๋ยวเราจะวัดกันเลย <coughs> เราจะใช้ชิ้นตรงกลางของลูกและก็จะใช้ชิ้นกลางของชิ้นนะคะ ฉันจะบีบออกมา สัก 1-2 หยด นะคะ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะว่าจะหวานขนาดนี้ได้ค่าบิกเท่าไหร่นะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ๋อ ชุบ ได้ความหวานนะคะ องศาบิกอยู่ที่ 14 องศาบิกนะคะ ถือว่ากำลังกินกำลังทานอร่อยเลยนะคะ ตัวนี้ เพราะว่า breeder ค่ะ ก็ให้การันตีมาว่าความหวานจะอยู่ที่ 14-17 บิกนะ ตัวนี้ได้ 14 บิก แต่ว่าตอนที่ทานนะคะคือหวานมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราทานทั้งชิ้นแบบนี้ มันจะได้ความหวานทั้งช่วงแกนไส้แล้วก็เนื้อด้วย ก็เลยดูหวานหอมละมุนค่ะ ตัวนี้ถือว่าผ่านอยู่นะคะ หอมเลยค่ะ หอมชื่นใจ แช่เย็นมาทาน ตัวนี้นะคะ ชื่อน้องมะลินะคะมะลิ เป็นสายพันธุ์ที่ breeder โดยคนไทยนะคะ ที่สวนเทพมงคลฟาร์ม แล้วก็ตัวนี้สั่งซื้อมาทาน จากสวนพอใจนะคะ จะได้มาดูว่ามันเหมาะที่เราจะเอามาปลูก ในสวนเราไหมนี้นะคะ ฐานลูกค้าของเราจะชอบหรือไม่ชอบอย่างนี้นะคะ น้องมะลินี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เนื่องจากมีความหวานความหอมนะคะ น่าสนใจอีกหนึ่งตัวเลยค่ะ งั้นไม่ปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ